หรือว่ามันคือ Warlock มืออาชีพไว้เต้ยอ่าแต่ตอนนี้ก็ไป Warlock เอง
ไอ้แม็กไอ้แม็กนัมออฟโอปัสเนี่ยมันเสือกมาเล่นสี่เหี้ยปกติเล่น เอ็น พี แบก
แล้วก็มันหลบให้มึงไงมันรู้ไงก็แค่นั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้แผ่นนี้ไวเปอร์มันอัพ skill ยังไงนะเอ้ยไม่ได้ออกของไงวะ
ปอเล่นออกเป็น carry อ่ะออกเอิร์นเล็กไอไอเอิร์นเล็กไว้ใช่ปะแล้วก็ออกแล้วก็แลนแล้วก็
อืม
บูทวาร์ปแล้วก็ carry อ่ะเฮอริเคนไป
มันเล่นโซท่า
เออกูเล่นสุดท้าย
เหี้ยละ
กูตัดวาร์ปมันให้เดี๋ยวกูตัดวาร์ปมันให้
มันบูทแน่เลยวะ
กูเจออาร์พี่อะไรมานะเมื่อกี้
เฮ้ย ตาย ไอ้สัตว์เอ้ย โอคิว
หัวร้อนปะ
ไม่หมดหรอไม่หมดหรอ นี่กูลงวิ่งไปเอาของจากไลน์แมนที่คอนโดนี่ยังเดินไม่ถึงด้านล่างเลยเนี่ย วิ่งสองร้อยสัตว์คือคลิปคลิปที่ออกตัวมาหลังกูประมาณสิบวิอะกำลังวิ่งแซงกูแล้ว
อ่านสักทีเถอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งเชิงหนาสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งเน่า ไอ้เหี้ย
แม็กนัมไอสัตว์
แม่งรอกูตายก่อนเว้ยเต้ย เว้ย เชิงหนานะไอ้เหี้ย
ขอจะใส่บูทเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
ไม่บนแล้วกูอะ เหี้ยแม่งโคตรเชิงหนาไอ้สัตว์
这波不亏，六六六。
กูแม่งโคตรเกลียดเลนนี้เลยสัตว์
เดี๋ยวไหวอยู่แล้ว
ไหวไหวไหว
Radiant structures are fortified.
หนีไปพี่ชายหนีไปให้มีชีวิตรอด
แต่คนไม่ถูกใจกันว่ะห้องนี้
ฮะ
มีแต่คนไม่ถูกใจกันว่ะ
ชีวิตกันเงี้ยแหละเพื่อน
แม่งใส่กันยับอ่ะ
ของกูบ้วนใส่เลเซอร์สักแบบสองวิก่อนได้ไหม
Your bottom tower is under attack.
โอเค ได้คืนมาแล้วคีป่าฆ่ากูพรุ่งนี้กูเกิดกูสิบ
solo queue อะ
เชี่ยมันทิปด้วยว่ะ อันนี้คือสองหนึ่งนะแม่กูสิบที่กู solo queue มันอะ
โหดมากเลยเพื่อน เกมเกม โอ้โหเหี้ยปักไม่เป็นเลย
Your middle tower is under attack.
หยุดให้กูทีไอ้เหี้ย
Your middle tower has fallen.
ฆ่าใครไม่ได้ป้อมกลางแตกเย็ดแม่
Radiant's courier has been killed.
เห็นปะ
Your middle tower is under attack.
โอ้ยเหี้ยเต้ย
ก็กูยิงไม่ถึงอะเพื่อน
เหี้ยตัวมึงแม่งมีปัญหากับการเดินวะ
เล่นไปเดี๋ยวก็ชนะ
ไม่แพ้หรอกเกมเนี้ยไม่รู้สึกว่าจะแพ้เลยเนี่ย
นะเพื่อน ไอ้อ้วนข้างบนมาละ
ไปเด็ไปเด็
เก็บผ่า skill สองมานะ
เก็บไว้อยู่แล้ว
Is under attack.
มีหวานปะเนี่ย
มีก็เหี้ยแล้วไม่มี
Your bottom tower is
รู้สึกว่าแบบ
ป้อมล่างอีกควยเอ้ยเยลีน่า
under attack.
รู้สึกว่า
อีดอก
Structures are fortified.
อ๋อเลนลูสโดนดู
ไป ไปไป smoke smoke ไปกูไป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 สามเหลี่ยม
เอาเน็กไปด้วยดิ
อุ้ยมันไม่ตายแน่เลยว่ะ
ตายกูยิงอะ
Your bottom tower is under attack.
รอรอนิ กรอนิกเข้า
Your bottom tower has fallen.
เหี้ย
แล้วคุ้มแล้ว
เฮ้ย
จริงๆต้องเป็นปักไปเล่น
อะไร
เนี่ยเดินแบบไม่เท่ากันสามคน
เอา
อีกฝั่งไม่รู้เลยว่าใครตัวคอไอ้สัตว์สับสน
สมมติดีปะล่ะ
ฮะ
โอ้ย พัง พัง
ยังไงวะ เพื่อน ยิงเลย
ไอ้มา
โอ้มันจากกันนิ่มแล้วนี่หว่า ตายละ
ตายตายน่ะ
Radiant structures are fortified.
ใจเย็น รอปักเราฟื้นก่อน
รอพักฟื้นพ่อมึงไอ้สัตว์เรียนแตกกูต้องมาเดินเกมด้วยนะมึงหลักสูตรไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อะ เรียนกูแตกไอ้กูต้องเดินเกมไอ้สัตว์สูตรไหนมึงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยก็มันไม่มาให้ทำไงอ่ะ ไม่งั้นกูไม่มีเวลดิถ้ามันไม่ตายอ่ะไปอีกปะล่ะมีสโมยก้อนหนึ่งเพื่อน
มึงไปกับบัคเกอร์แล้วไปฆ่าลีน่าลีน่ามันแบก
แล้วไปยังไงก็ปักมันไม่อยากไปอ่ะ จะไป ไง ไม่กูถือว่าด้วย มาแล้วมัจจุราชไอ้เหี้ยปีศาจอ้วน
Held your feet to the fire.
กูดิบ ว่าเราโกเน็กกันเถอะว่ะเพื่อน
อะไร รอปักบูฟ้าก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันทำเกมแน่
เดี๋ยวมันมันมีบูทฟ้าปุ๊บ แต่มันก็โดนลีน่าไล่ฆ่าไป มึงเชื่อกูดิ
เลนข้างเลนล่างเหรอ
ภาพมาเป็นฉากๆแล้วในหัวกูตอนนี้
ไก่ไก่เอาไก่มาล่อเว้ย นี่ไงอดกระทาฟ้าไปอ่อน
Radiant's
กูแบบใช้พิษที่แรงที่สุดในร่างกายกูรีดออกมานะ ได้แค่นี้เหรอเพื่อน
รีดอีกเต้ย รีดอีก
กูยิงจนน้ำมันกูหมดแล้วไอ้สัตว์
ลีน่ามาลีน่ามา
โอ้ยมึงไม่เอาตัวไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ปล่อยแล้วว่ะ
这波不亏，六六六。
ตามกูไหวเหี้ย พิษกูจนเติมน้ำมันไปสอง ถังไอ้สัตว์
The enemy's bottom tower has fallen.
โอ้ ไม่เราไหวเหรอ
เป็นเหี้ยไม่ไหวเลยไอ้สัตว์
แล้วมันมายืนคนเดียวตรงนี้ทำไมอ่ะ
เพราะมันคิดว่ามึงไม่กล้ากล้าไม่กล้าฆ่ามันไง
ยืนโคตรขับแม่น้ำไอ้สัตว์กูโคตรฮาแม่งเลยไอ้เหี้ย นี่เลยเป็นผา
เออครับพี่นะ เอฟ เค ฟาร์ม เหมือนแม่งทะเลาะตัวเองว่ะ
คุยกับใครวะไม่มีใครคุยกับมันสักคนเลยนะเว้ย
อันนี้ถามจริง
ยี่สิบเดือนว่าแต่ผมชื่ออะไรหรอพี่เต้ย
โดนดิ
มันเป็นแบบที่มึงบอกจริงๆด้วยวะ
ขอบคุณมากครับ ชื่อยังอ่านว่าอะไรนะ
อ้าว ไอ้เหี้ยไว้โคตรควายแถวเนี้ยแบบควายเหี้ยๆ
มันอาจจะพลาดนะ คนเราพลาดกันได้ไหมเพื่อน
เออมันอาจจะไปกันได้
โอ้โหเฮีย จู่โจมทางจิตใจ
จะเบมใครวะ ตอนเนี้ยช็อตเมื่อกี้
บาทาซอล กู ดิ
Your bottom tower is under
ไม่ได้
ว่าไง
attack.
พวกมึงแม่ง damage พอนี่วะ
นี่ไง โหลนอยู่แล้ว
เฮียวอยนี่มีแต่คำสั่ง
That wasn't
มาเพื่อน
ปุ๋ยใส่มันไง รอรอวาร์ปเลยเต้ยมัน บี เค บี โอ้ย บี เค บี โน บี เค บี ไกด์ สวยปุ๋ยมันเพื่อนปุ๋ยมัน
เอาว่ามันไหวกับกูเหรอวะเฮียเนี่ย ไงอะ
นกร้าย แห่งลาดกระบัง
ร้ายแล้วไปสก สกาเดียดิเฮ้ยถ้ารู้ว่านกนกมันร้ายอ่ะก็ถอยไป ไปจ้ะ
เรื่องอ๋อ
ถ้ารู้ว่านกมันร้ายก็ต้องถอยอะดิ
ก่อน ไอเตอร์ไม่มีแบ็คคิง ไอ้นี่ไม่มีแบ็คคิงปะ
ไม่มีไม่มี
Easy to snuff me out.
มาเฮ้ยดอก
Creatures.
ตัวแบกแบกเกินเรียกไหวทิปเลยวะ แล้วกูมาแล้วไง
อ้าว
กูยิงฟรีอ่ะ
The enemy's middle tower has fallen.
Your top tower is under attack.
โอ้เห็นนะเพื่อน
Your top tower is under attack.
ไม่มีภาพไม่มีภาพพี่หนิกฆ่าเลยโอ้ย เย็ดแม่พลังเวทแบนว่ะเพื่อนออกฉาดด้วย
อ้วนนะมึงอ่ะ มึงเห็นไว้ตายปะ
เห็นดิเฮียอุ้ย
มันมันมันไม่ ได้
Your top tower is under attack.
มัน มันควายมากอ่ะมันกระโดดมากด berserk แล้วมันไม่ได้ครอบอ่ะไอ้เหี้ย ติ๊ก item มันไม่ได้วะทำไมกูติ๊ก item มันไม่ได้วะ
ระบบเกมมันสร้างมาอย่างนั้นเลยเพื่อนอย่าดิกเลยว่าแต่ทาเลนยี่สิบ อันติแรงดีเปล่าวะ
ยาวอ่ะเต้ยรถเกาะเวทมันเดี๋ยวกูพา
อ๋อโอเคโอเคมึงว่ากูควรจะถือไอ้เหี้ยสไปเดอร์เล็กไหมคือตัวกูแบบ fucking เบือกสัตว์อะตอนเนี้ย
อันนี้ที่ยิงไกลๆอ่ะถูกแล้ว
อะ
ดูดิ กูไม่ไอ้เหี้ยเกมอ่ะ ควายไปเว้ยไอ้เหี้ยกูจะบอกให้
โนเด็กชั่นพ่อมึงไงตัดอย่ามาปัญญาอ่อนนะ
แล้วกูเป็น แล้วกูเป็นซุดไอ้เหี้ย
แม่ กูสู้แบบไม่ถอยนะเพราะกูถอยไม่ได้แล้ว
เออยิง ปั๊บเลย
แล้วกูถอยไงไรสัตว์
มาตายแล้ว
ถอยได้ปะ ดีนะมันไปล่าไออ่อนด้วยสองตัว
ไออ่อนเหรอ
ไออ่อนสองตัว
ดิ หายไปไหนวะ
Radiant structures are fortified.
อุ้ย
ฆ่ามันเลยเพื่อน
Your top tower is under attack. Your top tower is under
ฆ่ามันเลยเพื่อน ฆ่ามันเลยเพื่อน
หนีแล้วไอ้สัตว์ เกิดอะไรขึ้นวะ
Your top tower is under attack.
เออว่ะ
เพื่อน
Your middle tower is under attack. Dire's structures are fortified.
ไม่มีบาย
ตายหรือเปล่า อะไรเหี้ย
Your middle tower is under attack.
ก็เอ็นมึงดิโง่แล้วไม่บายอ่ะ
Your middle tower has fallen. Your middle barracks has fallen.
ที่อะไรเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
จะปล่อยอ่ะ
Your bottom tower has fallen.
ก็เดี๋ยวมันก็บายปะตอน นี้
Your bottom barracks are under attack.
มาสองทาง
Your bottom barracks has fallen. Your bottom barracks has fallen.
เชียยัดแม่ แมกนัม ว่ะ
Your middle barracks has fallen.
แปลกอยู่นะเว้ยไอ้เชี่ยนิกตัวเนี้ย
ต้องลอกละสองเวนแบน มา ตับ
Your middle tower is under attack. Your top tower has fallen.
เชี่ยมึงไปเอาสเปกเตอร์กูคืนมาเลยนะ
<laughs>
กูไม่เอาไอ้เหี้ยนี่
จะสู้ในวิชั่นปะ
ไม่รู้อะมันหมดเพจพวกกูแล้วเปล่าวะ
สู้ในวิชั่นดีกว่ามั้ง อะไรนะ
ไม่ต้องเฮียวอยเล่นแล้วกับปักอะ ไม่ยอมบายแบ็กกับมันกัน หมดเลย ใช่ไหนเลย
ก็ฝ่าย
เฮียป้อมปืนใหญ่
Your middle tower is under attack.
จีจีเฮียล่ะไอสัตว์กูยังเล่นอยู่เลย
มาบ้าเพื่อน ผมมันแดกวะ
เอ้า
ตายไปหมดเลย
ได้แบ็คหมดอะดิ
Your middle tower is under attack.
ไหม
ดี ดี จี this game
Your middle tower is under attack.
กูต้องไปที่บ้านเต้มันจะมันจะทำแผน
มีการบ้านอยู่เออไปเลย เมนูไปแล้วนั่งอยู่
เลเซอร์
The enemy's middle tower has fallen.
ลองนะ ลองดูไปนะ
มานากูไม่พอเพื่อน
The enemy's middle tower has fallen.
โง่ดิ
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. Dire structures are fortified. Radiant structures are fortified. The enemy's middle tower has fallen.
มึงเอามานาให้กูได้ปะ
The enemy's middle tower has fallen.
กำลังเดินอยู่ เนี่ย
เอามานาให้กูดิโอ้โหมึงเรียกใครวะนะเอาแพ้แน่เลยว่ะ Hit Tower Bitch
Dire victory.
ไอ้เหี้ยไอ้โคตรเหี้ยเลยสัตว์ดอกบอย
เหยียดแม่กูโคตรเหลือเชื่อแม่งเลยสัตว์ไม่ไหวอะดิด็อกลีน่าด็อกบอยที่อะไรของพวกแม่งวะเกิดที่อะไรวะมันเอาบอยไม่ได้ไม่เอาบอยไอดีไก่ไปกูเจ็บต่อปะเย็ดแม่ถ้ากูมีมานาระเบิดตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยอนาหมดอะดิ
มันยับเลย แม่งโคตรมองโบเลยสัตว์แม่งปล่อยมึงแบบเหี้ยเกินอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งฆ่ากูเป็นขี้เลยเงินกูเท่าไหร่วะเนี่ยติดมาดีแต่เอ้าเหี้ยวอยจนกว่ากูอีก
ก็กูบอกแล้วว่าไอ้เหี้ยบอยจนกว่า
ทำไมมันจนกว่ามันโดนที่อะไรอะ
มันกระโดดไปตีคลิปมันกระโดดไปตีคลิปตัวตีไกลแล้วมันก็โดนอ้วกตายก็กูเลยบอกไงว่าทำใจว่าสู้ได้มันหนักไอ้เหี้ยโคตรหนักเลย
เหี้ยอะไรของแม่งวะ